วันนี้โอออกมาเดินออกกำลังกายจ้า วันที่ 4ค่ะ มะละกอสวยๆ ไม่ใช่ของเจ้าของนะคะ ของคนอื่นเขา <laughs> เห็นว่ามันสวย ก็เลยมาถ่ายคลิปอวดเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นี่แหละจ้าแถวบ้านโอ เหมือนจะแห้งแล้ง แต่ก็ยังปลูก แถวนี้เขาจะทำลำไย ทำพริก ทำมะละกอ พืชไร่ที่เขาทำประจำนะจ๊ะ พริกก็จะงาม เขาอาศัยทำน้ำหยดเอาเนาะ อันนี้แป้งมะละกอ ปีนี้ผลผลิตปีที่ 2จ้า เขาเช่าไร่ของแม่ไว้ แล้วเขาก็มาทำเนาะ เนี่ยดู เขียวดีจังเลย ท่ามกลางแดดร้อนๆก็ยังเขียวสดใสอยู่ ทั้งพริกทั้งมะละกอ เนี่ยแหละจ้ะ ไม่รู้จะถ่ายอะไร มาเดินออกกำลังกายก็เลยเอาซะหน่อย สงสัยจะย้อนแสงเด้อมาทางนี้ ไม้เซลฟี่กันสั่นก็ใช้ไม่มีประโยชน์เลย โดนตั๋วโดนตั๋วจ้า <laughs> โดนตั๋วมันไม่ได้กันสั่นเนาะ มันตั๋วว่ากันสั่น โอ้ย เป็นตาออนซอนเขาเนาะ เตียนหลับสาบ หญ้าเยอะไม่มีเลย แถมยังแซมพริกไปด้วย มะละกอก็งามงาม กำลังจะได้เก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยดู โอ้ย คนเขาทำเป็นเนาะ ถ้าให้โอทำโอก็คงทำไม่ได้อย่างนี้ละค่ะ ดูสิน่ะ โอ้ย งามงาม แดดร้อนๆก็ยังไม่เฉาเนาะ รู้จักทำได้ผลผลิตดีจริงๆค่ะ สำหรับเจ้าของนี้เนาะ เอาละค่ะ คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โอด้วยนะคะ ต้นมะละกอและต้นพริกจ้า งามงามจ้า งามหลายหลายงามเจ้าของช่องงาม คือเจ้าของช่องคักคัก <laughs> บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บายค่ะ